สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับรายการหมากรุกไทยเปิดโลกนะครับ รายการที่จะเอากระดานเด็ดๆของผู้เล่นมากประสบการณ์นะครับผมมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการพัฒนาฝีมือนะครับโปรดติดตามชมได้เลยครับ สำหรับในกระดานนี้ครับผมผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับขึ้นม้าโยงขวามาตรฐาน ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงขึ้นม้าเทียมโคนขุนพลคู่ครับ ระหว่างที่ฝั่งสีขาวขึ้นหมากอยู่นะครับผมฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยขึ้นมารับ หลังจากนั้นสีแดงก็กินเข้ามา สีขาวตัดสินใจใช้โคนกิน เป็นอย่างไรเราไปศึกษากันต่อครับ สีแดงเห็นว่าสีขาวนะครับมีจุดอ่อนจึงใช้เรือซ้อนที่จะบุกฝั่งซ้ายของกระดาน ซึ่งฝั่งสีขาวไม่เอาด้วยนะครับผมจึงมาเตรียมรับโคนเอาไว้ที่ช่องคลองขอไข่ หลังจากที่จัดทรงหมากกันเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งสีแดงเริ่มบุกด้วยการใช้เรือที่คลองกอไก่ทั้งสองลำนะครับ แต่ฝั่งสีขาวครับเลือกโต้ตอบที่จะตีกินที่หน้าเบี้ยให้หน้าเบี้ยขุนเปิดนะครับ สีขาวนะครับเหมือนจะดูทรงออกนะครับขยับม้าหลบไปทางฝั่งซ้ายเพื่อให้ม้าตัวขวามีช่องทางหนี สีขาวครับเอาม้าหลบมาจับเบี้ย แล้วก็จัดทรงหมากด้วยการใช้เรือนะครับ กดขุนไว้เตรียมที่จะบุก สีขาวนะครับผมพยายามตั้งรับโดยการบุกนะครับผม คือเอาม้ามาไล่เรือนะครับผม และคอยหาจังหวะเพื่อที่จะกินเรือลำนี้ให้ได้ ซึ่งฝั่งสีแดงนะครับไม่อยากเสียเรือนะครับ จึงไม่แลก แต่สีขาวนะครับผมตามมาเก็บจนได้ กลยุทธ์ของสีขาวตานี้นะครับผมตั้งใจที่จะบุกฝั่งซ้ายของกระดานนะครับ แต่สีแดงครับเลือกที่จะบุกเทลงมาทางฝั่งขวาของกระดาน เป็นอย่างไรดูกันต่อครับ ในความเห็นส่วนตัวของโยนะครับ โยคิดว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเอาโคนไปแลก1เบี้ย1เม็ดนะครับ เขาจึงเสียตาเดินโดยการถอยม้ากลับมานะครับ ซึ่งทำให้ผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับผมมีโอกาสทำเกมได้นะครับผม โดยเฉพาะตานี้ครับผม ผมชอบนะครับ เป็นการพลีชีพที่สวยงามนะครับ หลังจากนั้นครับฝั่งสีแดงก็เริ่มไหลกำลังเข้ามานะครับผม ซึ่งฝั่งสีขาวก็พยายามหาตัวขาดนะครับ เพื่อที่จะจับกินตีลุกหรืออะไรก็ตามเพื่อให้ได้ตัวหมากนะครับ และฝั่งสีแดงนะครับผมทำเกมด้วยการเอาม้ากินโคนนะครับผม ซึ่งสีขาวก็กินม้านะครับด้วยม้า ซึ่งม้าตัวนี้นะครับสีขาวพยายามเดินแบบเพย์เซฟมากนะครับผมทำให้ เสียโอกาสไปหลายครั้งในความคิดของโยนะครับ แต่เกมนี้นะครับผมสีขาวเป็นรองแค่เบี้ยตัวเดียวนะครับ ต้องดูกันต่อครับว่าจะทำอย่างไรกับเกมนี้ ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับ พยายามจะหาตัวที่ขาดแล้วก็กินฟรีให้ได้นะครับผม และเหตุการณ์นี้ครับผม การพลีชีพครั้งที่3ของสีแดงครับผม บอกเลยครับ สวยครับผม โยชอบนะครับ นะครับ การที่เราจะเสียตัวหมากทั้งทีนะครับ ก็ได้ตัวที่ใหญ่กว่าก็ถือว่าคุ้มนะครับผม หลังจากตรงนี้นะครับผมสถานการณ์เห็นได้ชัดว่าสีขาวนะครับเป็นฝ่ายโดนไล่ต้อนแล้วนะครับผม การยึดพื้นที่ของสีแดงนะครับผมยังเป็นการมุ่งเน้นการใช้ม้าเก็บหมากตัวที่ขาดอยู่นะครับผม เมื่อสีแดงนะครับเจอผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับใช้ตรงเบี้ยหงายเบี้ยคว่ำนะครับต้องเอาขุนไปช่วยเพื่อบีบพื้นที่นะ จากตรงจุดนี้นะครับผมก็ศึกษาการบีบพื้นที่โดยการที่ขุนสีแดงใช้เบี้ย2ตัวนะครับผม งั้นเรามาดูกันครับผมว่าปลายกระดานสีขาวจะโดนตัวไหนในการจบเกมนะครับ สำหรับกระดานที่จบลงไปนะครับผมอาจจะสนุกไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ